ในกล่องที่ทุกท่านถืออยู่ให้ทำการเปิดออก ภายในนั้นจะมีน้ำตาลแกะ ให้ทุกท่านแกะน้ำตาลโดยห้ามให้น้ำตาลแตก หากทำน้ำตาลแตกหรือทำไม่ทันเวลา ท่านจะถูกกำจัด เราจะมีเวลาให้ทั้งหมด 10 นาที
สวัสดีค่ะ พวกเรา HeHaa TV นะคะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมอะไร
SquidGame นะคะ ซึ่งมันคือซีรีส์เกาหลีที่กำลังดังกันตอนนี้
ใช่แล้วก็เรานะคะก็จะเล่นเป็นด่านเหมือนในหนังเลยนะคะ แต่ว่าจะมีด่านอะไรบ้างก็เพื่อนๆตามเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมดิไปดิเลยไป
ตามคนแรก
โดยในเกมแรกนี้เราจะให้ทุกคนหยิบสิ่งนี้ไปคนละหนึ่งอัน เราจะมีเงินรางวัลให้สำหรับผู้ชนะ 10,000 บาท ในกล่องที่ทุกท่านถืออยู่ให้ทำการเปิดออก ภายในนั้นจะมีน้ำตาลแกะ ให้ทุกท่านแกะน้ำตาลโดยห้ามให้น้ำตาลแตก หากทำน้ำตาลแตกหรือทำไม่ทันเวลา ท่านจะถูกกำจัด เราจะมีเวลาให้ทั้งหมด 10 นาที
อะไร
ไอซีได้เลยไหนสามเหลี่ยมเหรอ
ที่มีอยู่โต๊ะเนตัวนี้นะ
ไหนใครได้ยากสุด
โอ้โห นี่น้ำตาลปี๊บ
หัวใจ
คือยังไงอ่ะ
โอ๊ยซี
นี่หรอคือดาวเนี่ย
อาจจะเป็นหัวใจ
แกะเลยเนาะ
ยัง
เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ที่ไม่เข้า
ไปละหนึ่งไปละหนึ่ง มา อย่าขอร้อง
กลับมา กลับมา
พี่ไม่เข้าอ่ะมันมือลื่นอ่ะ
เออที่ไม่เข้า ถ้ามันหนาจังวะพี่
อร่อยหนา
ผมจด
เฮ้ยอร่อย
เข็มจิ้มไม่เข้าเลยนะ
ต้องใช้สูตร
หนักไม่เข้า โอ้โห แม่งเหนียวก็เดิมอีกทำเพื่อ
ก้มไม่หลัง ยอมแพ้ วิมาว่ะ จิ้มกันยังไงอ่ะ ทำไมอ่ะเขาเอาเลียได้เหรอ
ได้ต้องไปต้องดูหนังมาแล้วป่ะ
ไม่ได้ดูอ่ะ เฮ้ย5 นาที แม่งล้าวเลยว่ะล้าวเลยไม่อยากแกะต่อแล้วอ่ะ
ใครล้าวไปดู น้องนิว
อ้าแตกอ้าแตกอ้าแตก
ตาย
ตาย
ดูหน่อยเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย ตายแล้วสินะ
ไม่ปลาหมดแตก
เรียบร้อยเฮ้ยยัง
ล้าวอยู่ตายอ่ะล้าวอยู่ตายอ่ะล้าวอยู่ตายอ่ะ
เราก็ตาย
เราต้องเก็บปะเก็บมุมปะ
เก็บ ข้างหลังเป็นยังไง
ปัน เฮ้ย
ก็ไม่เข้าเลย
ยัง
มีรอยแบบว่าจางๆสนุกตรงไหนเนี่ย
สนุกไหมซิน
หันไปตายใจไปแล้วสองอ่ะ
ดูดิ
ก็ได้แล้วนี่
โอเคครับ ผู้เล่น008รอดแล้ว008รอดแล้ว
พูดดิ
008รอดแล้วครับเชิญครับ
ได้ลายอะไรวงกลมเหรอ โอ้โหง่ายเลย
และกูมีทุกโค้ง
ได้เหรอ
ประเด็นคือเมย์เป็นคนเลือกคนสุดท้าย กูน่าจะเอาอีกกล่อง
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
มาดูเฉย
ไม่ตาย
โอ้เกือบแล้วกู เกือบกัดพลาดไปแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห
ตบเอากระสุนให้ตบ
โอ้มันเป็นดาวแค่ข้างบน
เกือบแล้วกู
เห็นไหม
เกือบแล้วกู
แล้วก็กลับไปเลย
นิดเดียวนิดเดียวผู้คุมเอาแล้วครับ เดี๋ยวเราตายนะ
มันหวานมากเลย เก็บไว้กินพรุ่งนี้แล้วกัน
เฮ้ยมันอยู่ที่เดิมวะเนี่ย
เฮ้ยมึงดูนี่
นี่กับยากตรงโค้งอ่ะ
เอาทุกโค้งก็คือ
เฮ้ยข้าจะรอดแล้วอ่ะ
อะไรบอล
ผู้คุม
ค่าร้อนเงินเหรอ
เออ
ว่าแตกว่าแตก
บอลแตก
เฮ้ยแตกมั้ง
ว่าแตก
ยัง
ยัง
เหรอว่าแตก
แต่นิดนึงไม่เป็นไร
เนี่ยได้มุมนี้ได้มุมนี้
ไม่นอกจากแบบผ่า
น้องเกลี่ยน้องเกลี่ยให้มันเป็นเนี่ย
เป็น
ตามรอยอ่ะ
เป็นรอยเงี้ยเหรอ อันนี้แตกไหมไม่รู้
เป็นเบาหวานไหม
ในหนังมันเขียนแตบออก
ลิ้นไม่ขยับเลย
เออ
ใช่
ยังไงโอ้ยตรงคิวเกือบรอดแล้ว นิดเดียวใช่ยัง
รู้อ่ะกูก็
เฮ้ยแน่แจกกันเลย เตรียมแจก
ยัง
มันไม่แตกไอ้เหี้ยแต่เนี่ยจะแตก
เรามีเพิ่มกติกาให้อีก
ตอนนี้เหลือเวลา3นาที30วินาที เราจะมีอุปกรณ์พิเศษให้ทุกท่าน ทำการโอน้อยออก
คนเดียว
จู
ซีนเอาอะไรซีนโอ้
ไป ยิงกูเถอะขอร้อง
น้ำลายกูว่าพอๆกับไฟเหรอวะ
มา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไงเดี๋ยวไอ้เข้า โยนไปจะให้เจมไหม
เจ็บตายแล้ว
พี่
พี่คะ
พี่คะ พี่คะ
เฮ้ยข้าว
มึงทำให้ไฟมันดำหมดดี
แม่งช่วยอะไรกูบ้างเนี่ย
ให้มันดำเลย
มันร้อนร้อนดำ
เมื่อไหร่
เมื่อกี้ก็เราคนเดียว
รอดทำไม
แม่งลมไฟไม่ทัน
อ่ะอร่อยแล้วเราอ่ะเราไปอร่อยซะแล้วอ่ะ
เขาลองหน่อยนะ
มันลนนานมากเลยกว่ามันจะ
ทำอะไรเนี่ย เมียไม่ได้อยู่ในเฟรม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 
อุ้ย
นาที
โคตรยากเลย
เฮ้ย ขอเลียให้มันเป็นทรงก่อน
ตกใจเกือบยิงแล้ว แล้ว
นึกว่ามันหักไปเพราะไอ้นี่แล้วตัวอยู่ดีมัน
หมายเลข
ออกมาเข้าปาก
001
0 1ผ่านครับ
ไป
เอาเก้าอี้น้องไปไว้
ติดไฟอ่ะ มันลุกไม่ได้พี่
เอาเข็มไว้ตรงร่อง
อย่าจ้องกูอย่างนั้นนี่
เรียบร้อยฮะ
แต่เอาน้องเร็ว ตาย
แต่มันก็ยังเป็นรูปดาวอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยังไม่ตายไม่รู้แต่มันแตก
อ๋อมันแตกข้างบนเหรอนะ
เฮ้ยนี่มันพระเอกนี่หว่า
ไม่อะ
ยังอยู่ตั้งเยอะ
ตอนนี้30 วินาทีนะครับเร่งมือเลยครับเชฟ
เดี๋ยว30 วิมึงไม่ต้องให้หรอก
มันไม่ทัน
มือสั่นมือสั่น
กูยังลนไม่ทันเลย
มือสั่นมือสั่น
ร้อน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  โอ้ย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 
10 วิเจมส์10 วิเจมส์ทางเรื่องสุดท้ายเจมส์เอาแบบเอา
เจมส์ทางเรื่องสุดท้าย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอดไหมรอดไหม
เฮ้ยเฮ้ย10 วิสุดท้ายแม่กูเก่งจริงๆเลย
05รอดครับ03รอดครับ
เฮ้ย
แตกปะน่ะมาเช็คเร็วไอ้วง
นั่งท้อตั้งนานแทนที่มึงจะหักเลย มึงนั่งท้อตั้งนานกูเห็น
007รอด 007รอดครับ
เฮ้ยแล้ว
ผู้เล่นที่รอดชีวิตในเกมนี้ได้แก่ หมายเลข 005 หมายเลข 001 หมายเลข 008 หมายเลข 007 และหมายเลข 003 ในเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนั้น รอติดตามชมได้ในคลิปหน้า
무궁화 꽃이 피었습니다.